สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมา แซมรัมย์นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าไกด์ดีมค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ One Day Trip at สังขะค่ะ คณะทัวร์ของเรานะคะจะมารอทุกท่านนะคะที่จุดนัดพบที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ คณะทัวร์จะพาทุกท่านกราบไหว้อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะ ที่เป็นอนุสรณ์นะคะ สถานระลึกถึงผู้สร้างเมืองท่านแรก และเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์เมืองสุรินทร์ค่ะ ล้อหมุนนะคะ9โมง30เดินทางเข้าอำเภอสังขะนะคะ จุดแรกที่เราจะแวะนะคะ คืออันซีนสังขะค่ะ จะตั้งอยู่ในตำบลสังขะอำเภอสังขะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดให้เข้าชม และเป็นแหล่งเช็คอินของชาวอำเภอสังขะที่มีมุมถ่ายรูปชิคๆนะคะ และเป็นจุดสวยๆที่คนนิยมมาถ่ายรูปเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะและ 10โมง30นะคะ เราจะเดินทางไปที่ปราสาทภูมิโปน ซึ่งปราสาทภูมิโปนนะคะ เป็นปราสาทแบบของที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ จะพาทุกคนชมระบบชลประทานแบบโบราณที่สมบูรณ์แบบ และมีคูเมืองกำแพงเมืองล้อมรอบค่ะ และ 11โมง30นะคะ เราจะพาทุกท่านพักรับประทานอาหารกลางวันค่ะ ออกเดินทางบ่ายโมงเข้ายารีนาปาร์คค่ะ ยารีนาปาร์คนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวอำเภอสังขะอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ ที่เป็นแนวคาเฟ่บรรยากาศร่มรื่น มีมุมถ่ายรูปสวยๆด้านใน มีคาเฟ่และมีเครื่องดื่ม ชากาแฟขนมเค้กนะคะ ไฮไลท์นะคะจะมีไดโนเสาร์นะคะ อยู่ขออภัยค่ะ อยู่ทางด้านหน้าทางเข้านะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ ค่ะและบ่ายเราจะให้นักท่องเที่ยวชมในยารีนาปาร์คนะคะ เป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะ และบ่าย2นะคะ จะพาทุกท่านเดินทางกลับเข้าไปยังเมืองสุรินทร์ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะคะ เราจะพาทุกท่านแวะซื้อของฝากที่ร้านกุนเชียง5ดาวค่ะ และ4โมงนะคะ คณะทัวร์ทุกท่านนะคะ จะพาทุกคนส่งไปยังที่ส่งนักท่องเที่ยวที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะ ขอฝากโปรแกรมทัวร์ของชุติมาทัวร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ